เมื่อเหอเหวยฟางตามหาเจียงฉางหยางไม่พบ เธอจึงคิดว่าที่สุดท้ายที่เจียงฉางหยางจะไปคือบ้านเด็กกำพร้าที่เจียงฉางหยางดูแลอยู่เมื่อมาถึงเธอก็พบกับเจียงฉางหยางนั่งแกะสลักไม้ จากนั้นลุงอู่ผู้แลได้เดินเข้ามาทักทายเหอเหวยฟางและบอกกับเธอว่าเจียงฉางหยางมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วและนั่งอยู่ตรงนั้นไม่พูดไม่จาเหอเหวยฟางจึงได้ถามว่าตอนแม่นางไปคลอดลูกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลุงอูตกใจเมื่อได้ยินและบอกเหอเหวยฟางว่าการที่เจียงฉางหยางบอกเรื่องนี้กับเธอแสดงว่าเธอเป็นคนรู้ใจที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้ จากนั้นลุงอูก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่แม่เจียงฉางหยางป่วยเธอแค่ต้องการเห็นหน้าสามีก่อนถึงวาระสุดท้ายเท่านั้นเจียงฉางหยางตอนเด็กได้รีบวิ่งไปตามหาพ่อแต่บ่าวรับใช้เข้ามาแทรกและรายงานว่าแม่นางไปอนุของพ่อเขาตกเลือดและเกรงว่าจะคลอดยาก พ่อของเขาจึงได้บอกว่าจะไปให้กำลังใจแม่นางไปเพราะนางกำลังพยายามเพื่อเขาอยู่แต่เจียงฉางหยางได้ตะโกนออกมาว่าแม่ของเขาก็เป็นภรรยาที่ผูกพันธสัญญากับพ่อรวมไปถึงพ่อเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งแม่แต่พ่อกลับเลือกอนุแล้วเดินจากไป นั่นทำให้เจียงฉางหยางคิดว่าคำสัญญาต่างๆนานาเป็นแค่เพียงลมปากที่ย้อนมาทำร้ายตัวเองเท่านั้น เขาเดินกลับมาหาแม่ที่ป่วยอยู่และเมื่อแม่เขาไม่เห็นพ่อมาด้วย แม่เขาจึงสิ้นใจทันทีเหอเหวยฟางพอได้ยินเรื่องราวแล้วก็เข้าใจทุกอย่างว่าการที่เขาลั่นวาจาว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานหมายถึงอะไร ลุงอูได้เล่าต่อว่าเจียงฉางหยางแม้จะดูเหมือนไร้หัวใจแต่จริงๆแล้วเขาจิตใจดีมากครอบครัวของลุงอูตายเพราะโรคระบาดเจียงฉางหยางก็ไปรับเขามารวมไปถึงเด็กพวกนั้นด้วย จากนั้นเหอเหวยฟางก็ได้นึกย้อนคำพูดของฮูหยินเฟิ่งที่ว่าแม้ภายนอกเจียงฉางหยางจะดูยิ้มแย้มแต่ความจริงแล้วนั้นเขาเจ็บปวดมากเหอเหวยฟางได้วิเคราะห์ว่าเจียงฉางหยางรู้ทุกอย่างว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดที่ท่านพ่อเขาก่อไว้ แต่ถ้าหากเขาช่วยสองแม่ลูกนั้นเขาก็จะรู้สึกเหมือนทรยศแม่ตัวเองนั้นเลยทำให้ตอนนี้เขาสับสนมากเมื่อพูดกับลุงอูจบเหอเหวยฟางก็ได้เดินเอาขนมมาให้เจียงฉางหยางแต่เขาไม่ยอมกินเหอเหวยฟางเลยแต่งคำพูดขึ้นมาว่าที่มาหาเจียงฉางหยางเพราะจะมาแสดงความยินดีด้วยเพราะลูกชายของแม่นางไปกำลังจะตาย เธอได้ให้สองแม่ลูกนั้นมาพักที่บ้านแล้วหาหมอมาดูอาการปรากฏว่าเด็กชายคนนั้นเป็นโรคประหลาดที่มีแค่หมอหลวงเท่านั้นที่รักษาได้ และบอกอีกว่าตอนนี้พวกเขาได้อยู่ที่สวนของร้านฮวาหม่านจู้และภายในอีกสามวันถ้าหมอยังไม่มารักษาเด็กคนนั้นได้ตายจริงๆแน่เจียงฉางหยางบอกกลับเพียงว่าเขาจะเตรียมค่าทำศพไว้ให้และยังขอบคุณเหอเหวยฟางที่มาบอกข่าวทั้งหมดนี้กับเขา วันต่อมาในขณะที่เหอเหวยฟางดูแลต้นไม้อยู่นั้นจู่ๆก็มีขุนนางเดินเข้ามาหาและบอกว่าเขามารักษาเจียงฉางหยางเพราะเจียงฉางหยางป่วยแต่เจียงฉางหยางสั่งให้มาที่สวนนี้ด้วยเพื่อรักษาเอ็นข้อมือขวาของเหอเหวยฟางแต่ละวิเชิงกุลที่กำลังอ่านตำราแพทย์ของหมอหลวงอยู่นั้นได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเธอดูแลแผลที่ข้อมือของเหอเหวยฟางเรียบร้อยแล้วจู่ๆละวิเชิงกุลก็ชะงักไปเมื่อเธอพบว่ารูปหมอหลวงที่เธออ่านในหนังสือตรงกับใบหน้าของขุนนางที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอดีใจมากพร้อมกับบอกว่าตอนนี้มีเด็กคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคประหลาดเหมือนในตำรา ที่หมอหลวงได้บันทึกไว้ขอให้หมอหลวงรีบไปดูเด็กทันทีเมื่อหมอหลวงเข้าไปแล้วเหอเหวยฟางก็ได้แต่คิดว่าเจียงฉางหยางป่วยได้ถูกเวลาจริงๆพร้อมกับยิ้มกว้างออกมาเมื่อหมอหลวงรักษาจนเด็กอาการดีขึ้นแล้วก็ถึงเวลาส่งเด็กก็รับบ้านเหอเหวยฟางได้มาส่งที่รถม้าพร้อมกับให้เงินแม่นางไปไว้แต่แม่นางไปเกรงใจเธอบอกว่าการที่เหอเหวยฟางงอช่วยเธอจะต้องระวังตัวให้ดีเพราะถ้าหากเจียงฉางหยางรู้ว่าเธอช่วยละก็มันจะไม่ดีต่อเหอเหวยฟางแต่เหอเหวยฟางได้บอกว่าคนที่แม่นางไปควรขอบคุณจริงๆไม่ใช่เธอพร้อมทั้งพูดเชิงว่าลูกแม่นางไปป่วย ขนาดนี้เขาคงไม่อยากให้ทรมานต่อไปและในฉางอันมีคนเดียวที่สามารถนำหมอหลวงมารักษาลูกแม่นางไปได้ จากนั้นเหอเหวยฟางก็ได้บอกลาแม่นางไปและลูกชายของเธอ โดยที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เจียงฉางหยางได้แอบดูอยู่ตลอดเวลาเมื่อตกค่ำเหอเหวยฟางได้มานั่งกินข้าวกับเจียงฉางหยางและเล่าเหตุการณ์ว่าเธอได้พูดอะไรกับแม่นางไปบ้างแต่สิ่งที่เธอพูดอยู่นั่นตรงข้ามกับสิ่งที่เธอทำซึ่งเจียงฉางหยางก็รู้อยู่แล้วว่าเหอเหวยฟางไม่ได้ตะคอกไล่แม่นางไปแต่เป็นการส่งแบบเกรงอกเกรงใจซะมากกว่าจากนั้นเจียงฉางหยางก็ได้ยกเหล้าดื่มเพื่อขอบคุณเหอเหวยฟางขอบคุณในความอำมหิตของเธอที่แก้แค้นให้เขาขอบคุณที่ยอมทำผิดเพื่อเขาจนได้กลายมาเป็นพวกเดียวกันจากนั้นเหอเหวยฟางได้ถือโอกาสนี้คุยเรื่องการค้าอีกครั้งเธอขอให้เจียงฉางหยางปรับสัญญาเป็นสี่ต่อหกแต่เจียงฉางหยางปฏิเสธเธอไม่ยอมจึงแกล้งเอาถ่านที่ร้อนเข้าไปแหย่เจียงฉางหยางเจียงฉางหยางได้ยอมและตอบรับข้อตกลงของเหอเหวยฟางแล้วอยู่พูดคุยกันต่อ จนดึก วันต่อมาวิเกิงชุนได้มาทำแผลให้เหอเหวยฟางพวกเธอคุยกันสักพักแล้วเหอเหวยฟางก็ได้ถามว่าเธอสามารถจับพู่กันได้หรือยังเพราะว่าช่วงนี้ดอกโบตันกำลังโตเธอเลยอยากวาดภาพดอกโบตันหลายๆดอกแขวนไว้ที่หน้าร้านเมื่อลวิเกิงชุนได้ยินถึงกับรีบปฏิเสธการใช้พู่กันทันทีเพราะการวาดภาพอาจใช้เวลานานเอ็นไม่สามารถรับมือได้ไหวแน่นอนลวิเกิงชุนจึงเสนอวาดรูปแทนเหอเหวยฟางเพราะเธอเคยวาดรูปสมุนไพรต่างๆมาก่อนเหอเหวยฟางและลวิเชิงกุลกำลังดูดอกไม้ที่สวนเซิ่งอี้ก็ได้เดินเข้ามาเรียกเหอเหวยฟางเซิ่งอี้ไม่ไว้ใจเลยเกิงชุนเพ ระเป็นลูกสาวหัวหน้าสมาคมแต่เหอเหวยฟางบอกว่าลวิเกิงชุนเป็นคนที่มีจิตใจดีควรจริงใจด้วยเซิ่งอี้ไม่พูดอะไรต่อเพราะเหอเหวยฟางได้ตัดสินใจแล้วหลายวันต่อมาเหอเหวยฟางเซิ่งอี้และต้าฝูได้มาดูสวนดอกไม้และพบว่าดอกไม้เหี่ยวเฉาทุกต้นรวมไปถึงมีหนอนมากมายเซิ่งอี้ได้บอกว่าพวกเขากำจัดวัชพืชทุกวันต่อให้มีตัวที่หลุดรอดก็ไม่น่าทำลายดอกไม้เยอะขนาดนี้จากนั้นเหอเหวยฟางได้ไปตรวจสอบปุ๋ยคอกและพบว่ามีคนใส่ไข่หนอนเอาไว้คงคิดอยากจะทำลายดอกไม้พอได้ยินแบบนั้นเซิ่งอี้เลยคิดว่าต้องเป็นลวิเกิงชุนแน่ๆเพราะว่าเมื่อวานต่อ อนวาดภาพลวิเกิงชุนอยู่ในสวนคนเดียวตั้งนานแต่เหอเหวยฟางคิดว่าคงมีหลายวิธีที่สามารถผสมไข่หนอนนี้กับปุ๋ยคอกได้อาจจะเป็นตอนที่ลำเลียงเข้ามาก่อนนำส่งให้ฮวาหม่านจู้ก็เป็นไปได้ แต่เซิ่งอี้ได้ยืนยันว่าคนที่ลำเลียงของเป็นคนของฮวาหม่านจู้และคนเดียวที่เป็นคนนอกและติดต่อกับคนอื่นได้มีแค่วิเกิงชุนเท่านั้น เมื่อลวิเกิงชุนมาถึงเซิ่งอี้และต้าฝูได้โจมตีหาว่าเธอเป็นคนทำทั้งหมดแต่เธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเหอเหวยฟางจึงได้บอกทุกคนว่าตอนนี้สิ่งที่ควรทำคือแก้ไขปัญหาดอกไม้ก่อนแล้วค่อยมาสืบหาความจริงจากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ช่วยกันผสมปุ๋ยใหม่รวมไปถึงพ่นยาเพื่อไล่หนอนออกจากโบตั๋นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหอเหวยฟางมาทำแผลกับลวิเกิงชุนพร้อมกับบอกเธอว่าอย่าโกรธต้าฟูกับเซิ่งอี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางสมาคมหาเรื่องฮวาหม่านจู้อยู่บ่อยครั้งเลยทำให้พวกเขาโกรธมากลวิเกิงชุนรู้ว่าการแอร์ คงขันย่อมมีการเล่นตุกติกแต่พ่อของเธอเป็นคนที่รักดอกไม้มาก เพราะพ่อของเธอไม่ยอมให้ตัดรากของโบตั๋นมาทำเป็นยาเลยเธอจึงต้องแอบมาซื้อโบตั๋นของฮวาหม่านจู้เหอเหวยฟางตอบว่าตอนนี้ฮวาหม่านจู้แย่งลูกค้ามาจากสมาคมไม่น้อยเพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างแม้ภาคของลวิเกิงชุนจะไม่อยากทำแต่ก็มีคนอื่นที่จะทำแทนเขาได้ลวิเกิงชุนจึงได้บอกว่าหากมีคนของสมาคมเล่นตุกติกให้เหอเหวยฟางจับตัวมาหาพ่อของเธอได้เลย พ่อของเธอจะต้องรักษาความยุติธรรมให้แน่นอน วันต่อมาปุ๋ยก็ยังคงมีไข่หนอนเหมือนเดิมเหอเหวยฟางทนไม่ได้จึงได้เรียกคนส่งปุ๋ยมาคุยทางด้านคนส่งปุ๋ยได้แต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เอาไข่หนอนมาใส่ในปุ๋ยจริงๆและหากเหอเหวยฟางจะส่งตัวเขาให้กับทางการเธอก็ไม่มีหลักฐานในการเอาผิดแน่นอนแต่เหอเหวยฟางฉลาดและมีไหวพริบมาก เธอได้บอกว่าตอนมาส่งปุ๋ยแรกๆคนส่งปุ๋ยใส่เสื้อผ้าที่ซีดแต่ตอนนี้กลับใส่เสื้อผ้าใหม่ดูจากเงินเดือนแล้วไม่น่าจะมีเงินซื้อของพวกนี้ได้จากนั้นคนส่งปุ๋ยได้ยอมรับและบอกว่าเขาจะเล่าทุกอย่างให้เหอเหวยฟางฟังเมื่อเหอเหวยฟางรู้ความจริงแล้วเธอจึงจัดฉากการแสดงขึ้นมา โดยเชิญหัวหน้าสมาคมมาที่ร้านฮวาหม่านจู้เมื่อหัวหน้าสมาคมมาถึงเขาได้ทักทายเหอเหวยยอฟางแล้วขึ้นไปที่ห้องรับรองแต่ก่อนที่เขาจะเปิดประตูเข้าไปเขากลับได้ยินเสียงคนพูดคุยกันว่าท่านสั่งให้ข้าเอาหนอนไปใส่ในสวนของฮวาหม่านจู้แต่ท่านไม่ได้บอกว่าดอกโบตั๋นพวกนั้นมีราคาแพงและเป็นของดี ดังนั้นค่าตอบแทนที่ให้มาอาจจะดูน้อยไป หลังจากที่พวกเขาได้คุยกันสักพักหัวหน้าสมาคมที่แอบฟังอยู่หน้าประตูได้ยินเรื่องราวทั้งหมดและอดไม่ไหวจึงเปิดประตูเข้าไปและพบว่าคนที่สั่งให้ทำลายฮวาหม่านจู้คืออวิอิงรองหัวหน้าสมาคมนั่นเอง หลังจากนั้นเหอเหวยฟางได้พูดว่ารองหัวหน้าสมาคมติดสินบนคนสวนทำลายดอกไม้อีกทั้งยังติดสินบนนักพรตเพื่อปล่อยข่าวให้ร้ายเธอเธอมีหลักฐานทั้งหมดและหันไปพูดกับหัวหน้าสมาคมว่าเธอไม่ได้อยากมีปัญหากับสมาคมเลยแต่ที่ไม่นำคนร้ายกับหลักฐานส่งทางการเป็นเพระอยากขอให้หัวหน้าสมาคมให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วย หัวหน้าสมาคมได้บอกว่าจะตามกฎแล้วจะขับไล่อวิอิงออกและห้ามทำกิจการการค้าดอกไม้ทุกชนิดแต่อวิอิงได้ขอโอกาสกับหัวหน้าสมาคมพร้อมทั้งขอโทษเหอเหวยฟางแล้วบอกว่าจะยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้เหอเหวยฟางไม่อยากมีปัญหามากกว่านี้จึงได้ให้อวิอิงชดใช้เงินให้เธอห้าเท่าและหวังว่าสมาคมจะไม่มากลั่นแกล้งเธออีก เพราะเธอก็ทำการค้าขายเหมือนกับสมาคมอวิอิงได้ก้มหัวขอบคุณเหอเหวยฟางแต่ในขณะที่เขาก้มหัวนั้นเขาไม่ได้สำนึกเลยแต่เขากลับโกรธแค้นเหอเหวยฟางและรอวันเอาคืนเท่านั้น